สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ ค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ ใกล้มื้อจะออกแล้วค่ะพี่น้อง ทยอยลงแล้วรัฐบาลไทย วันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ นี่จะเป็นประวัติของ อ.สมใจ เก้าเจ็ดแปด ล่าง เจ็ดเจ็ด ค่ะ อ.สมใจเข้าไปล่างเนาะค่ะ แต่ว่าวิ่งล่างบน บนล่าง มันเข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ เจ็ด นี่จะเป็นวันที่สิบหก เดือนก่อน เพิ่นก็เข้าไปตัววิ่ง วิ่งบนเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไป ให้เบิ่งประวัติ งวดหนึ่งเนาะ รัฐบาลไทย อ.สมใจค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เฮามาลุ้นกันเหลือหลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง อีก สามสี่ มื้อรัฐบาลไทยจะออก จับตามองกันแคปหน้าจอ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ พิจารณาไปเบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะค่ะ ถ้าเพื่อโชคหมานเนาะ ถ้าชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ หรืออัน เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามายังบ่ทันกดติดตามทางช่องของเจ๊ตาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ รัฐบาลไทยค่ะ ของ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจวิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ สองกับหก สองกับหก สองตัวสี่หางค่ะ หกสอง เอ่อ สองหก สองเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัวสามหาง สองหกแปด หกสองเจ็ด สองหกสอง วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะ บนล่างเพิ่นมีสองกับหกเนาะ สองตัวเน้นสองหางค่ะ สองหกกับหกแปด สี่หางเนาะพี่น้องก็บ่หลายดอกเนาะ บ่ถึงกับหลาย เอาไปลุ้นกันค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ สองหกสองค่ะ หางเดียวสามตัวของ อ.สมใจ รัฐบาลไทยค่ะ จะเป็นวันที่ สิบหก สิบหก ตุลาที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มาไปต่อค่ะ ไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ สำหรับแนวทางใหม่ของเพิ่น รัฐบาลไทยที่ผ่านมา ลับสายด่วนของเพิ่นก็หลุดไปเนาะพี่น้อง ลับสายด่วน เก้าเจ็ดแปด บนสามตัว เจ็ดเจ็ด ล่างเนาะ หลุดไป กราบขอโทษขออภัย เอฟซี เป็นครั้งแรกของเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะ หลุดแล้วก็หลุดเลย ชัดเจนเนาะค่ะ รัฐบาลไทยลับสายด่วนวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้ค่ะ ที่จะถึงนี้ วิ่งรูดบนล่างเนาะ สี่กับห้าค่ะ เพิ่นให้มา ให้มาหน่อยๆหางค่ะพี่น้อง เจาะๆเน้นๆ สี่เจ็ด สี่หก ห้าศูนย์ ค่ะ สองตัว เอ้ย สามตัวนี่สองหาง สามตัวสองหางค่ะ สี่ห้าศูนย์ ห้าสี่หก วิ่งบนสี่ วิ่งรูดสี่ค่ะ ล่างห้าค่ะ เน้นตัวเดียว สี่หก สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ เน้นหางเดียว สี่หก หางเดียวคือกันสามตัว ห้าสี่หก ลับสายด่วนค่ะ รัฐบาลไทยพี่น้องชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไป จับไปพิจารณาเนาะ ใกล้จะออกแล้วค่ะ ใกล้จะออกแล้วรัฐบาลไทย เจ๊ตาทยอยลงให้แล้วค่ะ ทยอยลงละ ลับสายด่วน กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ชอบก็จัดไป เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เลขก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นรัฐบาลไทยก็หลายมื้ออยู่เนาะ ได้มีเวลาพิจารณากัน อ่ะ ต่อไปค่ะ คลิปนี้จะมีสี่เซียนเด้อค่ะ ที่เจ๊ตาลงไป ก็จะมี อ.สมใจค่ะ ลับสายด่วน แล้วก็ไทยมัก ไทยมักหวย ไทยมักหวย แล้วก็เลขลับวงในค่ะ เลขลับวงใน สี่เซียน ชอบของผู้ใด จัดของผู้นั้น รอ รอลุ้นเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เบิ่งใส่กัน ชอบก็จัดเนาะค่ะ พิจารณาเอา งวดเก่างวดใหม่เนาะค่ะ ที่เจ๊ตาเอามาเฮียงใส่กันให้เบิ่ง เบิ่งอันเก่ากับอันใหม่ใส่กันไว้พิจารณาเนาะ ไทยมักหวยค่ะ ที่ผ่านมาไทยมักหวย วิ่งบนล่างเข้าไปแต่เจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดบนเจ็ดล่าง เก้าเจ็ดแปด สามตัวบน เจ็ดเจ็ดล่างค่ะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมา ของเพิ่นเข้าไปตัวหนึ่งอยู่ค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัว มาวิ่งล่างเจ็ดค่ะ เข้าบนพร้อม เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ ก็ถือว่ายังบ่ทันหลุด สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ของไทยมักหวย เอาไปลุ้นกันต่อไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ของไทยมักหวย กราบขอบบุญขอบคุณไทยมักหวยหลายๆ เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ รัฐบาลไทยค่ะ เฮามาลุ้นกันต่อไปใหม่วันที่ สิบหก เนาะค่ะ สิบหก ตุลาเนาะ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดบนล่าง บนล่างของเพิ่น เจ็ด กับ สี่ ค่ะ สองตัวสี่หาง เจ็ดสาม เจ็ดสอง สี่เก้า สี่แปด สามตัวสามหาง เจ็ดสี่แปด สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสี่ ค่ะ วิ่งบนล่าง เจ็ด กับ สี่ วงกลมเด่นทอกัน สองหางสองตัวค่ะ สี่เก้า เจ็ดสอง สามตัวให้หางเดียวเน้น สี่เจ็ดสอง ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับไทยมักหวยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเข้ามาพ้อมาเห็นแล้วเนาะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ตาพารวยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ลงไปปุ๊บก็จะได้เห็นปั๊บเนาะ นี่เจ๊ตาพารวย คลิปนี้ก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยคลิปนี้ ต่อไปค่ะ เลขลับวงใน ลับวงในค่ะพี่น้อง เข้าไปบน เจ็ด มาออกล่างนำ ก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะค่ะ เก้าเจ็ดแปด บนสามตัว ล่าง เจ็ดเจ็ด เพิ่นก็เข้าไปอยู่ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง จับคู่ไม่มาเนาะค่ะ จับคู่บ่เดิน งวดวันที่ วันที่หนึ่ง เพิ่นก็เข้าไปอยู่เด้อค่ะ เข้าไปแปดล่างเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ลับวงใน กราบขอบบุญขอบคุณลับวงในเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เลขลับวงใน ไผจะไปต่อกับเพิ่นก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เอาไว้ลุ้นกัน หยิบจับลอตเตอรี่ เบิ่งใส่กันหลายๆ เซียนเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาหลายๆ เซียนหลายๆ คนเนาะ เอาที่เฮาชอบเฮามักแนวทางของผู้ใด แคปหน้าจอไว้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ วิ่งรูดค่ะบนล่าง วิ่งรูดบนล่างวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี่ของเลขลับวงใน สี่ตัวเดียวค่ะ ทั้งบนทั้งล่างของเพิ่น สี่ตัวเดียวเพิ่นให้มา สองตัวสามหางค่ะ สี่แปด แปดสาม สี่สอง ค่ะ สามตัวนี่สองหางค่ะ สามตัวสองหาง แปดสี่แปดสาม แปดสี่สอง เน้นเพิ่นให้มาสี่แปดค่ะ กับสี่สอง สามตัวหางเดียวค่ะ แปดสี่สอง เลขลับวงในรัฐบาลไทยค่ะ อ้าว ชอบกะจัดค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาสามหางเนาะ บ่หลายค่ะ บ่หลายบ่น้อย พอดีสำหรับผู้มัก ผู้ชอบน้อย สามหาง อ่า พิจารณากันค่ะ อีกหลายมื้ออยู่ รัฐบาลไทยจะออก พิจารณา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน รัฐบาลไทยค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับวงในแล้วก็เอฟซีเนาะค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ มากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตา เข้ามารับชมรับฟังเนาะ มาให้กำลังใจทุกงวดทุกมื้อเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ